เรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขา และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกป้องดูแล ไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆเพื่อทำคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนบอกไปว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว พร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พอชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะ ก็พากันทิ้งงานที่ทำอยู่ และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ ทั้งมีด ทั้งขวาน ออกมาเพื่อช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อพวกเขาวิ่งมาที่เนินเขา ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่ามันจะมีหมาป่าออกมากินแกะสักตัว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะเห็นชาวบ้านวิ่งมาอย่างหืดกระหอบที่เนินเขา ก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ฮ่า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  ได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกสนานคึกคะนองของเด็กเลี้ยงแกะ จึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง และพวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น จนมาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้ายและไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปตามชาวบ้าน พร้อมร้องตะโกนว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังจะกินแกะของผม เขาร้องตะโกนให้มีคนมาช่วยจนเสียงแหบเสียงแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหนยอมออกไปช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบกลับกับเขาไปว่า คราวนี้เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย เขาทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมกับพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุก แต่สุดท้ายการพูดโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเสียเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริงก็จะไม่มีใครเชื่อ ซึ่งมีความหมายตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะ หมายถึงคนที่ชอบพูดโกหกจนเป็นนิสัย จนไม่มีใครเชื่อถือหรือให้ความสนใจ ซึ่งหากเด็กๆ อยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือแล้วแล้วก็ ก็ควรจะพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ